สวัสดีค่ะ พบกับสบายจัง Station มาคุยกันในสวนดีกว่าค่ะ วันนี้ ยี่สิบสอง เมษายนค่ะ โอ้ยังร้อนระอุเหมือนเดิม มาดูสวนหน้าร้อนดีกว่า ว่ามีต้นไม้อะไรที่ทนความร้อนในสวน เอาเฉพาะในสวนของพี่นะว่ามีต้นอะไรบ้าง ก่อนอื่นดูกุหลาบต้นนี้ก่อนค่ะ นี่คือกุหลาบมอญไกลกังวลค่ะ หอม หอมละมุนค่ะ หอมละมุน กุหลาบมอญไกลกังวลนะคะ แล้วก็มาดูเหลืองจาย่าค่ะ กุหลาบเหลืองจาย่า อ่า นี่ค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวในสวนหรอกค่ะ ร้อน มันร้อนจริง ทั้งต้นไม้ทั้งคนก็แย่กันไปหมดแล้วค่ะ Raining Blue Raining Blue นะคะ ถ้าจะแบบนี้ อ่า บานแล้วก็โรย <laughs> โรยแล้วก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราก็จะไปดูนะคะว่าในสวนของพี่เนี่ย หน้าร้อนมีต้นอะไรบ้างที่ โอ้ ทนแดดอยู่ได้อย่างกับเราได้อย่างสบายๆค่ะ ตรงนี้คือผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเขียวขจี ร้อนอยู่ได้ แต่เราต้องรดน้ำเขานะคะ ผักบุ้งนะคะ นอกจากผักบุ้งแล้วมีอะไรอีกซึ่งแบบโอเคมากๆ มะเขือค่ะ มะเขือ นี่ มะเขือนะคะ ทนแดดจริงๆนะคะเนี่ย ต้องบอกเขาเป็นต้นไม้ที่ทนแดด แดดร้อนมากๆก็ยังอยู่ได้ นอกจากถัดจากมะเขือนะคะ พี่ไม่ได้มีแต่กุหลาบนะ อันนี้ดอกสวยมากนะ ขอบอก ขอบอกดอกคล้ายๆบลูซันเวียเลย นี่คือโหระพานั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูดอกใกล้ๆบ้างดีกว่า ดอกเขาสวยนะ นี่ค่ะ เห็นไหม คล้ายๆบลูซันเวีย อืม สมุนไพรไทย ดอกก็เก๋ไก๋ไม่ใช่ย่อยเชียวค่ะ เอาละ เสร็จแล้ว มาดูอะไรต่อ นี่ค่ะ มะเขือเหมือนเดิม กระท่อม อืม ต้นไม้ที่เราทำอะไรไม่ได้ <laughs> ของพ่อ นี่ค่ะ ผักโขมแดง ผักโขมแดงนะคะ อันนี้คือผักที่อยู่รอดในช่วงหน้าร้อนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีถั่วฝักยาวค่ะ ก็ทำค้างให้ขึ้นไปสูงอย่างนี้เลยนะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีฝักให้เก็บสักเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่นะคะ อันนี้ค่ะคือแตง แตงล้านค่ะ แตงล้าน ก็สู้แดด เราชอบปลูกแตงล้านมากกว่าปลูกแตงกวานะคะ ที่บ้านเพราะว่าทนโรคค่ะ แล้วเราก็เก็บมากินตั้งแต่ลูกเขายังไม่แก่ เก็บตั้งแต่อ่อนๆ แต่ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ขนาดนี้นะคะ ก็ทนค่ะ ทนร้อนทนโรคด้วยแตงกวานะคะ ดูผักกันไปแล้ว เราก็ต้องมาดูดอกไม้บ้าง ว่ามีต้นอะไรที่เขาทนร้อนนอกจากกุหลาบที่พี่ถ่ายไปแล้วนะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า นอกจากกุหลาบที่มีอยู่แล้วพี่มีต้นอะไรที่ทนร้อนอยู่ในสวนบ้างค่ะ เริ่มที่ตรงนี้เลยค่ะ จะอะไรซะละคะ คุณนายค่ะ คุณนายตื่นสาย นี่ยังไม่ค่อยตื่นดีเลย สองโมงเช้า อืม ยังไม่ถึงสองโมง เขายังไม่ค่อยตื่นเลยนะคะ พี่มีอยู่หลายสีเลยล่ะค่ะ มีทั้งสีขาว พี่ชอบนะสีขาวเนี่ย สวยมากคุณนายตื่นสาย แล้วก็สีส้มค่ะ สีส้ม สีเหลืองค่ะ ทนร้อนจริงๆนะคะ คุณนายตื่นสายค่ะ เริ่มตื่นแล้วค่ะ นอกจากคุณนายตื่นสายต้นไม้ที่ทนร้อน แล้วอยู่ได้ดีกับพี่ต้นต่อไปค่ะ ก็คือ นี่ค่ะ ฟ้าประดิษฐ์ค่ะ ฟ้าประดิษฐ์ ดอกสีสวยมาก งาม พี่ปลูกเอาไว้คลุมดินนะคะ เพื่อว่าจะให้ดินเนี่ยเขามีความชุ่มชื้น และในดงฟ้าประดิษฐ์ก็มีม่วงเทพรัตน์ติดมาด้วยค่ะ ม่วงเทพรัตน์ขึ้นมาก็คือเขามีเอ่อเม็ดร่วงอะค่ะ ก็เลยขึ้นมา มีม่วงเทพรัตน์อยู่ด้วย นอกจากคุณนายตื่นสายแล้วมีต้นอะไรที่ทนร้อน เดี๋ยวพี่พามาดูค่ะ นี่ค่ะต้นนี้ค่ะ แวววิเชียรนะคะ หรือบางทีเราเรียกว่า forget me not ล่ะค่ะ ดอกสวยมาก พี่มีอยู่กระถางเดียวนะ ตอนแรกที่เอามานะคะ เอามาจากบ้านเพื่อน แล้วต่อมาก็ไปซื้อมา ก็เลยมีหลายสีนะคะ อืม สีสวยจริงๆนะคะ แวววิเชียรหรือ forget me not ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ มีหลายสีเดี๋ยวเราดูดิว่ามีสีอะไร มีชนิดดอกเล็กนะคะ สีชมพู บอกเลยทนแดดค่ะ ทนแดดทนฝน ซื้อหามาปลูกกันเลยค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ หรือบางทีพี่ทาบกิ่งเข้าไปของเขาเองกิ่งอ่อน ทาบลงไปกับพื้นก็เลยได้ต้น เอ่อ เขามาเพิ่มนะคะ นอกจากนอกจาก แวววิเชียรสีชมพูดอกเล็กๆอย่างนี้แล้วมีสีไหนอีกนะ เดี๋ยวมาดูดีกว่า ต้นตำรับที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็ต้องสีนี้สิคะ สีม่วงค่ะ สีม่วง นี่อยู่ใกล้ๆกับ ฟ้าประดิษฐ์ มีม่วงเทพรัตน์แซมๆมาอยู่ นะคะ ตอนนี้เนี่ยหญ้าเต็มเลยค่ะ ก็ปล่อยเอาไว้อย่างนี้แหละ เก็บไม่ไหว ไม่มีแรงจะเก็บค่ะ ส่วน ข้างบนนะคะ ก็นี่ค่ะ คือกุหลาบมองเคลอค่ะ ทน จริงๆเขาไม่ชอบแดดเท่าไหร่นะ แต่ก็ พออยู่ได้แล้วคือเราต้องรดน้ำให้ชุ่มอะค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลย แล้วที่พื้นเราก็ปลูกพืชคลุมดินเอาไว้ เตรียมไว้แบบนั้นค่ะ คราวนี้มาดูว่า ปลูกต้นไม้ที่ทน แดดทนร้อนต้นต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ ต้น ทารากอนนะคะ ทารากอนค่ะ น่าจะเป็นต้นไม้สายพันธุ์ของฝรั่งเศส เอามาใส่ผัดกะเพราได้นะ เป็นสมุนไพรของต่างประเทศนะคะ ทารากอนค่ะ นอกจากทารากอนแล้วก็ต้นนี้เลยนะคะ ติทนแดดจริงๆก็คือนี่ค่ะ ราชาวดีสีขาว เขาทนแดดจริงๆค่ะ ไม่หวั่นไหว ดอกแห้งๆเต็มเลย บอกแล้วไม่ได้ทำอะไร เพราะว่ามันร้อนนะคะ เราก็เลยไม่ได้ทำอะไร มากมาย ปล่อยให้หญ้าขึ้น เดี๋ยวค่อยมาสู้กันใหม่ แล้วก็ต้นผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อ สู้แดดค่ะ ผีเสื้อสู้แดดนะ แต่ก็ อาจจะ ย่ำแย่ไปบ้าง แต่เขาสู้แดดอยู่นะคะ ผีเสื้อค่ะ แต่คุณนายตื่นสายนี่บอกตรงๆ โอ้ เธอชอบแดดจริงๆ เธอชอบแดดจริงๆค่ะ เริ่ม เริ่มบานขึ้นกว่าเก่าละ เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ว่ามีต้นไม้สู้แดดที่มีต้นอะไรอีกค่ะ มุมนี้ได้รับการดูแลเป็นพิเศษสักหน่อย แต่ก็ยังหญ้าเยอะอยู่นะคะ คุณนายตื่นสายสีขาวค่ะ แล้วก็ Lady of Charlotte นะคะ ที่พี่อยากเห็นดอกก็ได้ดูดอกไปแล้วล่ะ ทีนี้ต้นไม้ที่เขาสู้แดดต่อไปค่ะ นี่กุหลาบแมนต้าค่ะ ดอกเล็กลงไปหน่อย นี่ค่ะ สู้แดดจริงๆ เดซี่แคระค่ะ เดซี่แคระ มีหลายต้นเลยนะคะ คือเขาร่วงตรงไหนนะ มีเมล็ดปลิวไป เขาก็จะขึ้นตรงนั้นเลยค่ะ ขึ้นเป็นต้นเล็กๆ อย่างเงี้ยนะคะ เป็นหย่อมๆ อันนี้คือจุดหนึ่งที่เขางอกงามดีนะคะ นอกจากนี้ที่สู้แดดก็คือนี่เลยค่ะ มากาเร็ตบอเนียว มากาเร็ตบอเนียวเนี่ยรักแดด ทนแดดค่ะ แต่ทั้งหมดที่ปลูกเนี่ยเราก็ต้องให้น้ำนะ คอยรดน้ำให้เขาได้รับน้ำเพียงพอค่ะ ไม่งั้นก็จะแห้งไปนะคะ ต้องรดน้ำให้เพียงพอค่ะ อันนี้ก็คือมากาเร็ตบอเนียว หรือบางทีเรียกว่าเดซี่ก็มี พี่ก็ไม่รู้ว่าชื่อจริงๆชื่ออะไรค่ะ ใกล้ๆกันก็เป็นพยับหมอกนะคะ แต่พยับหมอกนี่แดดเยอะๆเขาก็แย่เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ยังไม่ค่อยแข็งแรงเต็มที่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ต้นอื่นต่อไปค่ะ ว่ามีต้นอะไรที่สู้แดดอีก มาที่มุมนี้ค่ะ เดินเข้ามาในสวน สู้แดดเหรอคะ ยกให้เขาค่ะ ผีเสื้อแสนสวย ยังมีดอกเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ผีเสื้อแสนสวยเนี่ยมีข้อที่ต้องพึงระวังหลายอยู่ สองสามอย่างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ผีเสื้อแสนสวย ทนแดดจริงๆค่ะ ผีเสื้อแสนสวยพูดถึงต้นไม้สู้แดดก็ต้องต้นนี้ด้วยค่ะ บูซันเวีย สีสวยจริงๆค่ะ ตอนนี้หญ้ารกจริงๆนะ สู้ไม่ไหวนะคะ นี่บูซันเวียค่ะ สีมีเสน่ห์มากๆเลย ถัดจากบูซันเวียนะคะ เป็นต้นนี้ค่ะ ที่สู้แดดเหมือนกันนี่ค่ะ ดอกเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยนะคะ คาลามิ้นค่ะ เป็นสมุนไพรต่างประเทศเหมือนกัน สามารถใช้ประดับเครื่องดื่มได้นะ พวกเครื่องดื่ม พวกผสมโซดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ง แต่งเขา แต่งเครื่องดื่มสวยค่ะ กลิ่นหอมด้วย ถัดไป ถัดจากคาลามินต้นที่สู้แดดต้นต่อไปคือ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สู้แดดจากต้นนิดเดียวตอนแรกคิดว่าจะตายไปแล้วคือ คือ บานไม้รู้โรยญี่ปุ่นค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ เม็ดไม่งอกค่ะ ทำยังไงก็ไม่งอก ตอน ตอนแรกคิดว่าเมล็ดของเขาเนี่ยนะคะ จะหล่นลงไปแล้วจะมีต้นงอกขึ้นมาเหมือนกับบานไม้รู้โรยไทย ไม่ค่ะ ไม่มี ต้องปักชำนะคะ อ่า ใกล้ๆกันก็นี่เลยค่ะ ลอนดอนไอ ก็ยังพอมีให้ดูนะกุหลาบค่ะ แต่ก็มีดอกแบบนี้ด้วย โอ้ <laughs> หน้าร้อนนะคะ หน้าร้อน อืม เลยจากบานไม่รู้โรยไปค่ะ แครมาแตง ก็ยังมีดอกให้ดูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จุดสุดท้ายของเราก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะคะ ก็คือคุณนายตื่นสายอีกเหมือนเดิมค่ะ คุณนายตื่นสายกับแพรเซี่ยงไฮ้นะสู้แดดจริงๆค่ะ นอกจากคุณนายตื่นสายตรงนี้ ก็ยังมีนี่ค่ะ เดซี่สีเหลืองอยู่กับเขาด้วย ยากรกเดซี่สีเหลืองอ่ะ เดซี่แคทก็สู้นะ แล้วก็นี่ จากเดซี่แคท แววมยุราค่ะ ต้นกระจิ๊ดเดียว ต้นเหมือนแคระเลย เม็ดเขาร่วงอยู่ค่ะ เขาก็ขึ้นอยู่นะ ตรงนี้ก็ถือว่าโดนแดดเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนเช้าจะมีเงาเงาหน่อย แล้วก็หลังจากนั้นก็แดดจัดเลย คุณนายตื่นสายสีหวานๆแบบนี้ค่ะ พร้อมกับหมู่พมร แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ หน้าร้อนจิบน้ำบ่อยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ